สำหรับลูกค้าในรอบนี้คือรอบ2 ทุ่มครึ่งนั่นหมายความว่าลูกค้าทุกโต๊ะจะนั่งได้ถึงประมาณสัก3 ทุ่มกับ 45 นาทีนะคะเพราะว่าเรายังมีรอบต่อไปคือรอบ3 ทุ่ม 45จะมีลูกค้าคิวอื่นๆมารอใช้บริการเหมือนกันยังไงขอความร่วมมือลูกค้าทุกโต๊ะในส่วนของเวลาตรงนี้ด้วยค่ะและรายละเอียดการทวนออเดอร์ที่ร้านเราจะทวนเฉพาะเมนูที่เป็นยำนะคะหมูทอดไก่ทอดข้าวเหนียวขนมจีนที่สั่งมาจะไม่ได้ทวนให้แต่ทำยังไงถ้าจำไม่ได้ลูกค้ายกมือค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งให้เป็นการส่วนตัวการเพิ่มเติมรายการอาหารอันนี้สำคัญมากๆนะคะหนูแนะนำให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบคือตอนที่เราทวนออเดอร์ของโต๊ะลูกค้าได้เลยหลังจากที่เราทวนออเดอร์กันจบแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวขนมจีนของทอดหรือยำต่างๆรอประมาณสัก35 นาทีถึงจะสามารถเพิ่มเติมได้เพราะที่ร้านจะใช้เวลาตรงนี้แหละค่ะในการเสิร์ฟอาหารทีละโต๊ะตามลำดับคิวไม่ฉะนั้นลูกค้าที่อยู่คิวหลังๆอาจจะรออาหารนานเกินไปอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กนะคะสำหรับข้าวเหนียว1ห่อขนมจีน1จานทำไมจะเพิ่มไม่ได้แต่จะส่งผลกระทบต่อการบริการคิวต่อๆไปยังไงต้องขอความเข้าใจจากลูกค้าในส่วนนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้มา After Yum สาขาคริสตัลรามอินทรานะคะ มาแบบไม่ตั้งใจเลยอ่ะ แล้วคือแบบมาที่นี่ต้องจองคิวนะ นี่จองข้ามวันนะทุกคนค่ะ จองตั้งแต่เมื่อวานค่ะ กว่าจะได้กินวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปดูนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงความน่ารักของเจ้าของร้านด้วยนะคะ ไปดู
จะบอกว่าของเราเนี่ยเสิร์ฟความสดหมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
วัตถุดิบทุกอย่างมาจากพัทยาข้าวเหนียวยังหุงพัทยาเลยนะ แล้วก็ส่งขึ้นรถมาทุกวัน
อืม
มือยำเนี่ยมาจากพัทยา
ค่ะ
มือทอดมาจากพัทยา เดี๋ยวลองดูว่าเหมือนไม่เหมือน
ค่ะ ค่ะมือทอดมือยำนี่ตัวไม่มานะคะเอามาแต่มือ
ไม่
สาขาพัทยา
เอามือมานี่หมดพัทยาไม่เหลือแล้ว
สาขาพัทยาศุกร์เสาร์อาทิตย์และ long weekend
ก็จะพบกับอีชันได
ใช่่ในสาขากรุงเทพก็จะไปพบกับอีฉันได้
คือตอนนี้ต้องแยกร่างแล้วใช่ไหมคะ
ทุกวันทำการ ใช่
สาขา2นี่คือปังมาก
อันนี้3 2 ระยอง3
3
4ที่ไหนนะ
โอ๊ย
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
<laughs>
ใช่
จะเอาให้ครบทุกภาคไหมทุกภาคไหม
ชอบกันอยู่ดีก็ชอบ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะสื่อไหนคะ
เออ
สื่อไหนคะสื่อไหนคะสื่อไหนคะ
ได้ค่ะยังไงเดี๋ยวขอบคุณนะคะเดี๋ยวต้องพาน้องไปพักแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
หนูอยากสัมภาษณ์ต่อ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันมีคิวต่อด้านหลังได้ค่ะ
อ๋อได้ พี่หนูขอโทษนะคะ
ได้
พี่หนูขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูต้องไปพักก่อนพี่
เออ
ได้ค่ะ
ขออีกนิดได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเราเคลียร์ทุกประเด็นแล้ว
ได้
เราเคลียร์ทุกประเด็นแล้ว
พี่หนูขอโทษนะ
ที่เป็นประเด็นที่น้องผู้หญิงท้องเราก็เคลียร์มาหมดแล้ว
เออ
ผู้แต่งท้อง
อะไรแล้วผู้หญิงท้อง
เออ
ได้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามา After YUM กรุงเทพ อุ๊ย หล่อนดูเมนูนี้สิ ไข่ปลาหมึกอร่อยมาก เพราะหล่อนรู้ไหมว่ากว่าฉันจะได้กินเนี่ย ฉันต้องจองข้ามวันนะ นี่เมนูกุ้งแก้วนะ เขาบอกว่าเป็น signature แล้วก็ยำแซลมอนเขาดีที่สุด ใครที่ชอบน้ำยำแนว After YUM บอกได้เลยมาไม่ผิดหวัง อันนี้ยำหอยแครงค่ะนะคะฉันชอบทุกเมนูฉันบอกเลยและที่สำคัญหมูทอดเขาอร่อยมากแม่เจ้า อยากจะกราบตีนมือทอดเลยทอดดีเวอร์และนี่สำหรับใครที่แบบว่าชอบแบบยำกุ้งสดอะไรแบบนี้นะ บอกเลยว่าปัง ส่วนใครไม่กินปลาร้าก็นี่เลยเห็นไหมยำหมูยอไม่ใส่ปลาร้าเพราะเพื่อนฉันกิน แล้วหล่อนดูตอนฉันกินสิ โอ้โห นี่คือแบบถ่ายให้รู้เลยว่าแบบนี่คือการชิมครั้งแรกนะกับการมากินที่ร้าน After YUM สาขากรุงเทพเข้าปะ แกดู แกดูโอ้กินไม่สนใจใครเลยจ้ะขอบอก แซลมอนของโปรดต้องกิน อ้ายน้ำลายแตก เห็นไหมล่ะว่ามันแซ่บมาก
อันนี้คือกุ้งแก้วนะคะ ยังไงคะพี่โบกัสขา
นี่ หอมมาก พี่ยังเคยคุณมากเลย
ไหนเมนูต่อไป
อะไรนะกุ้งไหม
อ่ะกุ้งสุกนะคะ
ดูดิ
ตัวกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะแม่
น้ำยำเขาได้มากกุ้งหอมมะนาวมาก น้ำยำเขาหอมมะนาวมากแล้วก็เนี่ยชอบกินอย่างเงี้ย
หอมแดงเนาะ เลิศ
โอเค
เองสำหรับลูกค้าในรอบนี้คือรอบ2 ทุ่มครึ่งนั่นหมายความว่าลูกค้าทุกโต๊ะจะนั่งได้ถึงประมาณสัก3 ทุ่มกับ45 นาทีนะคะเพราะว่าเรายังมีรอบต่อไปคือรอบ3 ทุ่ม 45จะมีลูกค้าคิวอื่นๆมารอใช้บริการเหมือนกันยังไงขอความร่วมมือลูกค้าทุกโต๊ะในส่วนของเวลาตรงนี้ด้วยค่ะและรายละเอียดการทวนออเดอร์ที่ร้านเราจะทวนเฉพาะเมนูที่เป็นยำนะคะหมูทอดไก่ทอดข้าวเหนียวขนมจีนที่สั่งมาจะไม่ได้ทวนให้แต่ทำยังไงถ้าจำไม่ได้ลูกค้ายกมือค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งให้เป็นการส่วนตัวการเพิ่มเติมรายการอาหารอันนี้สำคัญมากๆนะคะหนูแนะนำให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบคือตอนที่เราทวนออเดอร์ของโต๊ะลูกค้าได้เลยหลังจากที่เราทวนออเดอร์กันจบแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวขนมจีนของทอดหรือยำต่างๆรอประมาณสัก35 นาทีถึงจะสามารถเพิ่มเติมได้เพราะที่ร้านจะใช้เวลาตรงนี้แหละค่ะในการเสิร์ฟอาหารทีละโต๊ะตามลำดับคิวไม่ฉะนั้นลูกค้าที่อยู่คิวหลังๆอาจจะรออาหารนานเกินไป อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กนะคะสำหรับข้าวเหนียว1ห่อขนมจีน1จานทำไมจะเพิ่มไม่ได้แต่จะส่งผลกระทบต่อการบริการคิวต่อๆไปยังไงต้องขอความเข้าใจจากลูกค้าในส่วนนี้ด้วยนะคะและในส่วนของรายละเอียดอาหารตั้งใจฟังดีๆนะคะยกตัวอย่างอยากจะทานกุ้งสุกแต่ติ๊กเป็นกุ้งสดอันนี้จะไม่เหมือนกัน ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าสดหรือสุกเผ็ดมากเผ็ดน้อยทานร้านกลับบ้านถ้าเกิดมีอะไรที่ทวนไปแล้วไม่ตรงยกมือจะได้แจ้งแก้ไขกันเลยค่ะในส่วนของแก้วน้ำแข็งทางร้านเรามีจำหน่ายแก้วละ2บาทลูกค้าคะถ้าไม่สะดวกใจที่จะรับน้ำแข็งแก้วละ2บาทแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าขอเป็นแก้วเปล่าทางร้านเรามีน้ำอัดลมแช่เย็นและน้ำเปล่าแช่เย็นให้บริการสุดท้ายค่ะถ้าทานยำเสร็จแล้วอยากจะห่อน้ำยำกลับบ้านทางร้านเรามีกล่องลักษณะนี้ให้บริการชุดละ10บาทค่ะลูกค้ายกมือและแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยน้องจะบริการกล่องให้ลูกค้าที่โต๊ะหลังจากนั้นลูกค้าสามารถห่อน้ำยำกลับบ้านได้เองตามอัธยาศัยแต่ถ้าไม่สะดวกใจจะซื้อกล่อง10บาททางร้านมีถุงลักษณะนี้ให้บริการค่ะแต่หนูขออนุญาตชี้แจงก่อนกุ้งหรือปูเนี่ยเขาจะมีความแหลมคมอยู่อาจจะทิ่มถุงทำให้ถุงทะลุได้ระหว่างกลับบ้านหรืออยู่ในรถอาจจะมีการรั่วซึมตรงนี้ฝากพิจารณาก่อนห่อนะคะลูกค้าค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะมาเริ่มทวนออเดอร์กันเลยในส่วนของหอยแครงหมดแล้วตอนนี้แล้วก็ในยำโรเวอร์จะไม่ได้หอยแครงกับปูดำแต่ที่สั่งมาตั้งแต่ช่วงแรกยังมีเสิร์ฟให้นะคะแต่ถ้าเพิ่มไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ สวัสดีบัตรคิวหมายเลข61นะคะสวัสดีและยินดีต้อนรับตัวแม่แห่งวงการนักข่าวบันเทิงนะคะคุณโซบีคุณโบกัสแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยนะคะเบื้องต้นค่ะมากัน6ท่านแต่สั่งยำเหมือนมาประมาณ10ท่านนะคะลูกค้าฟังรายละเอียดดีๆนะคะมียำทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9จานค่ะจะมียำคอหมูทอดใส่ปลาร้า1ที่ยำหอยแครงใส่ปลาร้า1ยำกุ้งดิบใส่ปลาร้า1ที่ยำกุ้งสุกมี2ที่ร้าน1ไม่ร้าน1ไม่ปลาร้าไม่พริกล้างกะละมังไหมคะ ล้างได้มีค่าล้างประมาณ 2,500 สะดวกนะคะ โอเคค่ะ ยกเลิกอ่ะพอมีค่าล้างกะละมังบ่เอาเลย ยกเลิกเนาะเป็นยำกุ้งสุกใส่ปลาร้าแค่จานเดียวได้ค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นปูม้าดิบใส่ปลาร้า1ไข่หมึกคั่วเกลือปลาร้าอีก1กุ้งแก้วแช่น้ำปลา1สุดท้ายเป็นแซลมอนปลาร้าอีก1เพิ่มเติมไหมคะ จ้ะ ยำหมูยอไม่ปลาร้า1ที่ค่ะ ข้าวเหนียวกี่ที่คะ ข้าวเหนียว6ที่ค่ะ ขนมจีน ว่าเอาขนมจีน1ซัมนี่ โอเคขอบคุณมากค่ะ